ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ จัดไปครับผมลูกค้า Honda City นะครับวันมาทำเรื่องก็คือเป็นอีกรายหนึ่งนะครับ ที่ซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้ว ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ลูกค้าโทรมาบอก พี่ป๊อปขอ Honda City หน่อย นี่เลยผมก็ส่งรูปไปให้ดูนะ แต่ลูกน้องส่งไปอ่ะเป็นตัวธรรมดา ไมล์เกือบแสน แต่วันละรถผมเซอร์ไพรส์ลูกค้าครับ เอาตัวท็อปสุดจากไมล์เกือบแสนนะคันนี้เหลือครึ่งแสนครับ50,000เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดด้วยอ่ะให้ดูครับไฟหน้าเป็นแบบ LED เหมือนที่บอกมีที่ไหนวะพี่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยขอให้บอกบอกโคตรถนัดอะและคันนี้ยังไม่พอนะพี่นะ ผมกระหน่ำไปวันนี้บอกออกใหม่เกือบ800,000นะผมจัดไปลูกค้า4กว่า แล้วลูกค้ายังไม่รู้ด้วยว่าผมมาแถมประกันหลังขายให้อีก 2 ปีคันนี้ที่ลูกค้าได้นะครับ ตัวท็อปจากตัวธรรมดาไม่เกือบแสนเหลือ 50,000 ประกันหลังขายอีก 2 ปีขับฟรี 6 เดือนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าส่งที่ไหนโทรที่เบอร์ไหนครับเฮ้ยไม่ใช่มันไปส่งไหน
เขมราฐครับผมอุบลราชธานี
ประมาณกี่กิโลครับ
350 กิโลครับ
300นะไปกับประมาณ700-800เหมือนที่บอกครับไม่สะดวกมาไม่เป็นไรครับพี่แต่บ๊อบส่งฟรีครับใครอยากได้งี้6คนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาว่าขับฟรีขับฟรีขับฟรีแล้วเดี๋ยวผมจัดให้แล้วโทรมาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์ไปที่ @222A สวัสดีครับ